นิดหนึ่ง ทอดกฐินได้ประมาณสองเดือนกว่า คุณโยมทัน พา เพื่อนร่วมธุรกิจว่าเงี้ยเนาะ แล้วก็มีคุณโยมจิรวัฒน์คุณโยมสำรวล แล้วก็ดรวิไลลักษณ์ก็มาที่วัด ก็คุยกันไปคุยกันมาบอกปีหน้านี้มีใครเป็นประธานกฐิน อาตมาเป็นคนใครถามมาที่สวนทันทีเลยนะ บอกยังไม่มีใครทอดเลยเนี่ย กับกลุ่มโยมเนี่ยเอาสิไหม เอาพวกเรารับเลยสา ธุ ก็เลยไม่ได้พิมพ์บัตรพิมพ์ใบอะไรเลยเนาะโยมเนาะ แม้แต่ซองเดียวเมืองจันทบุรีนี้หลวงพ่อยังนึกไม่ถึงเลยว่าเขาจะเอามาตั้งสามแสนพวก ก็มาตามจิตศรัทธาเพราะอาตมาบอกแล้วว่า อาตมาเป็นพระสงฆ์นอกกำแพงวัด โยมรู้ไหม เป็นทั้งหมอยาเป็นทั้งสถาปนิกสถาปนิกเป็นนักอนุรักษ์น้ำอนุรักษ์ป่า เป็นผู้ออกแบบก่อสร้างอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนี้เราจะทำเอง และวัดนี้อาตมาไม่มีกรรมการวัด อาตมาเป็นลูกน้องจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ข้าพเจ้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ตั้งแต่อาหารการกินที่อยู่ที่นอนน้ำห้องส้วม ข้าพเจ้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว โยมมากันคราวนี้ อาคารหลังตะวันตกมันสร้างมาสามสิบกว่าปี วันนั้นอาตมาเข้าไปเช็คดูปรากฏว่า หัวส้วมมันเป็นแบบโบราณเนาะ ก็เลยตัดสินใจเข้าโกบอนหมดไปเกือบแสน เปลี่ยนเป็นชักโครกหมดเลย ทาสงทาสีเปลี่ยนหลอดฟืนหลอดไฟเปลี่ยนกลอนประตู ปรับบัวอาบน้ำโอ้โหหมดไปเยอะไปเยอะ แต่ สายคุณแม่สมสุขเนี่ยเป็นอดีตผู้พิพากษาเนี่ยมีอะไรแล้วก็คุยกันเนาะเพราะท่านก็แปดสิบกว่า ขอขอให้แม่กับคณะ มีที่พักหน่อยนะอาตมาก็เออเอาไงดีก็เลยไปเอาเตียงโกบอนมา สี่แปดสามสิบสอง ชุดที่นอนนะเป็นเตียงนะ สี่หลัง เอามาต้อนรับสายคุณแม่สมสุข ก็ให้ความสุขเล็กน้อยแก่ญาติโยมไปแล้วนะ ดังนั้นอย่างโยมจันทบุรีเนี่ย มีมีแม่มีคุณโยมอยู่ท่านหนึ่ง เขามีที่ดินแล้วมันติดกับสวนเขานั่นน่ะ เขาก็ ขอซื้อเจ้าของก็ไม่ขาย ก็มาเขาก็มาทำบุญอาตมาหลวงพ่อ มีมีลูกอมไหมอาตมานึกว่าทอฟฟี่ไม่ใช่ หลวงพ่อมีลูกแก้วไหมเอออาตมาก็มีลูกแก้วโบราณเอาไปเลยสารพัดนึก ปรากฏว่า เขาได้ลูกแก้วอาตมาไปแล้ว ไอ้คนที่อยู่ที่ริมน่ะ ทั้งๆที่ซื้อขอซื้อมาตั้งนานไม่ขายพอได้ลูกอมไปถึงขายให้เลย ก็เป็นจังหวะของอาตมาและโยมด้วยเนาะ เขาก็สมปรารถนาพอมาปีนี้ ทุเรียนเขาราคาดีขายเนาะ แทนที่จะดีใจเอาเงินไปให้ลูกให้หลานไม่เท่าดีใจมาให้เงินพระ อาตมานึกไม่ถึงว่าเขาจะเอามาเป็นสามแสนกว่าเขาขายทุเรียนขายน้ำพักน้ำแรงเขาเนาะ อาตมาก็ตื้นตันใจนะ จิตเรามันก็ยังเป็นปุถุชนอยู่ เห็นแรงศรัทธาของญาติโยมอาตมาก็ตื้นตันใจ อย่างสายคุณโยมสำรวจเนี่ย หลวงพ่อแจกปลาทูดีไหมอาตมาก็ว่าดีคนเหนือมันไกลทะเล อยากกินปลาทู ก็เลยส่งมาเลยพันกิโล โอ้โหมันนั่งแพ็กกันสองวันสามวัน ตอนนี้ก็แจกไปครึ่งข้อแล้วนะ แล้วก็ เหลือ ทำยังไงแล้ววันพรุ่งนี้ตักบาตรเทโว ก็จะแจกคนที่มาตักบาตรเทโวอีกรอบหนึ่งเนาะหลวงพ่อจะไม่เก็บไว้แม้ทั้งตัวเดียวนะ เพราะคนเหนือมันไกลทะเล อยากให้เขาได้กินปลาทูบ้างเนาะ ก็ขออนุโมทนาเขาเรียกว่า คนสมัยก่อนเนี่ยถ้าทอดกฐินแล้วก็จะมีพระป่า ตามไปกอง แต่อันนี้เรา ให้ทานทำบุญทอดกฐินแล้วโยมก็แจกปลาทูให้ทานไปเลย อาตมาภาพเห็นโยมทำบุญก็ไม่รู้ทำไงก็แจกขนมแจกอาหารเนาะ เลี้ยงญาติโยมพอสมควรให้ที่อยู่ที่นอนห้องน้ำห้องท่า ก็ถือว่า balance กันแล้วเนาะโยมเนาะ คุณโยมทันเนี่ย มารู้จักอาตมาก็หลายปีเป็นเจ้าของบริษัท ทำห้องผ่าตัดสแตนเลสส่งโรงพยาบาลใหญ่ๆอย่างเชียงใหม่โรงพยาบาลสวนดอกมหาราชเนี่ย เขาก็ทำห้องผ่าตัดเป็นผู้รับเหมา อาจารย์วรชาติคนที่มาทีหลังเมื่อกี้ตรงนั้นนะ เป็นผู้รับเหมาการก่อสร้าง แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย พอได้อยู่ดีกินดีมีสุขมีกำไรก็คืนให้พระพุทธศาสนา อาตมาก็จะเอาคืนไปสู่ผืนแผ่นดินไทยเนาะโยมเนาะ เอาคืนไปสู่แผ่นดินเอาคืนไปในรูปแบบจ้างคนงานมาดูแลผืนป่า จ้างคนงานมาปกป้องแหล่งน้ำทำทุกอย่างเพื่อให้ผืนป่าและแหล่งน้ำให้ญาติโยมท้องถิ่นมีกินมีใช้ ทุกวันนี้ อาตมาตายเนี่ย ตาหลับไปข้างเดียว เพราะมันได้เขื่อนตัวเดียวอยู่ แต่ขอไม่ลาวไปแล้วเนี่ยท่านวราวุฒิศิลปอาชาเมื่อเป็นรัฐมนตรีกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมารับปาก เมื่อไม่นานมาที่เขาเอาเข้าไปอภิปรายกันในสภาแล้วนะเขื่อนแม่ลาวเนี่ย หลวงพ่อก็ว่าถ้าได้เขื่อนแม่ลาวอีกตัว ถ้าฉันตายตาคงจะหลับสองข้าง เพราะว่าคนในบ้านในเมืองนี้ มีอยู่มีกินพลิกแผ่นดินกันทำมาหากินไปจะได้ไม่หนีจากท้องถิ่นเนาะโยมเนาะ หลวงพ่อบอกแล้วว่า อาตมาเป็นพระนอกกำแพงวัด ใครมาทุกครั้งจะเจอหลวงพ่อ เนี่ยองค์ที่ถัดไปเนี่ยท่านเป็นคนผิวขาวหุ่นเหมือนเจ้าคุณ เนี่ยนั่งให้พรโยม ไหนเจ้าอาวาสบางทีอาตมาทำงานอยู่ไหนเจ้าอาวาสไปนะนั่งอยู่ไหนนะเจ้าอาวาส อาตมาเป็น เป็นพระกรรมกรของพระพุทธเจ้า ทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง เพื่อประชาชนได้อยู่ดีกินดีให้เขามีความสุข เขาเรียกว่าศาสนาบูรณาการ สำหรับวันนี้ คุณโยม ที่มาทอดกฐินเนี่ยเมื่อกี้แจกปลาทูไปแล้วเนาะ เดี๋ยวอาตมาจะแจกใบชา แจกใบชา หยดน้ำค้าง อาโยมจะได้เอาไปชง อันนี้เขาอยู่ใน หมู่บ้านลึกเข้าไปจากถนนใหญ่สิบหกกิโลเมตร นะหลวงพ่อเคยพาโยมกรุงเทพไปเชียงใหม่ไปสร้างวัดให้เขาหมดไปสี่สิบกว่าล้านนะวันเนี่ย เคยพาโยมไปสร้างวัดให้เขา แล้ววันนี้ อาตมาว่าจะไม่แจกพระแล้วนะโยม จะแจกใบชาพอเนาะ หรือจะเอาพระด้วย ถ้าท่านจะเอาเจ้าอาวาสไปก็แล้วนะ ถ้าเอาเจ้าอาวาสไปแล้วไม่มีใครมาดูแลวัด เดี๋ยวจะแจกพระรอดให้เนาะ แจกพระรอดให้ดีกว่า มีมีอยู่มีแจกอยู่ เอ่ออาตมาภาพ ถึงบอกแล้วไงว่า บวชตั้งแต่อายุสิบสี่ปี เมื่อกี้ไปนั่งนับพรรษากันในโบสถ์อาตมายังเข้าใจตัวเองว่าเราเป็นพระได้สี่สิบหก เจ้ารองเจ้าคณะอำเภอมาบวกลบดูไม่ใช่สี่สิบหกเท่าไหร่ สี่สิบแปดโอ้โหเพื่อจะห้าสิบปีแล้วเป็นพระ เป็นเณรบวกเข้าไปอีกเจ็ด ใช้ชีวิตในศาสนานี่ครึ่งค่อนศตวรรษแล้วเนาะโยมเนาะ นะ บวกเข้าไปอีกเท่าไหร่ ห้าสิบห้าพรรษา เมื่อกี้ออกเมื่อกี้ออกหกสองศูนย์เลขท้ายนะ เดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย สามสองศูนย์ หนึ่งห้าสามแปด สามสองศูนย์ตัวเลขสุดท้ายเนี่ยเนาะ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบบาท อันนี้ตัวเลขสุดท้าย ยอดสุทธิสุดท้าย ก็ขอ อนุโมทนา กับคุณโยมทั้งหลายที่ได้เสียสละด้วยแรงจิตตาของท่านที่มีต่อพระพุทธศาสนา อาตมาภาพเองเป็นพระ แม้กระทั่งทรัพย์สินส่วนตัวเนี่ย นะก็ขายเทให้วัดหมดเลยตั้งสมัยแรกไม่ได้เก็บอะไรไว้เป็นส่วนตัวนะ ในวันนี้บุญใดกุศลใดที่ท่านได้จัดสรรหามาแม้กระทั่งผ้าไตรตลปัตรถงย่ามจตุปัจจัยไทยทานโภชนาหารต่างๆท่านได้ทำแล้ว ซึ่ง ทานะใหม่ศีลใหม่เนาะได้ทำแล้ววันนี้สมบูรณ์แบบ ส่วนอานิสงส์กฐินเนี่ย ท่านตั้งความปรารถนาไว้ว่า ท่านจะเป็นอะไรท่านจะเอาอะไร ก็ขอให้สมใจที่ท่านตั้งใจไว้ ปัจจุบันนี้ ไม่อดไม่อยากไม่ลำบากไม่ยากไม่จน ปรารถนาอะไรให้สำเร็จผล อันนี้เป็นความปรารถนาอยู่ในโลกปัจจุบัน แต่เมื่อท่านเสวยสุขในโลกปัจจุบันเป็นที่สิ้นสุดแล้ว ถ้ารูปนามกายสังขารท่าน มันโรยแรงลงไปแล้วก็พูดง่ายๆเนาะถ้าท่านดับสังขารแล้วเนี่ย วิญญาณ ขอให้ ถึงพระนิพพาน ลดลดจากพระนิพพานมาก็ขอให้สวรรค์สิบหกชั้นเป็นที่รองรับ หลุดจากสวรรค์สิบหกชั้นมาก็ขอให้มาเกิดในมนุษยภูมิ ถ้าต่ำกว่ามนุษยภูมินี้ก็เอาอานิสงส์กฐินวันนี้ปิดประตูอบายภูมิเลย นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยอย่าไปเข้าไปใน ในสี่สี่ประตูนี้ไม่ได้นะโยมนะตั้งความปรารถนาไว้ว่าอานิสงส์กฐินเนี่ยขอส่งให้เราอย่างน้อยให้มาอยู่ในมนุษยภูมิ เป็นภพภูมิที่ประเสริฐ อย่าหลุดต่ำกว่ามนุษยภูมิไปไม่ได้เพราะมันเป็นทางไม่ประเสริฐตามที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ ด้วยอานิสงส์ผลทานที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญแล้วในวันนี้ อาตมาก็ขออำนวยอวยพรให้สาธุชนทั้งหลายจงมีกำลังใจกำลังกายกำลังสติปัญญานำพาชีวิตของท่านและครอบครัวสังคมประเทศไทย ให้ไปสู่ฝั่งแห่งความเจริญก้าวหน้าทุกคนทุกท่านเทอญ รับพรเนาะ มีน้ำไหมกวดน้ำไหม โยมจะกวดน้ำไหมเอาเอาเอาน้ำไปให้ประธานกฐินหน่อย กวดกวดน้ำมันจะมาเป็นไหน เปิดฝาแล้วเอาน้ำนี่ใส่แล้วไปให้คุณธีรวัฒน์เป็นตัวแทน ตั้งใจกวดน้ำนะโยมนะ อาตมาพร้อมกับพระสงฆ์จะได้ให้พร ในงานกฐินครั้งนี้ก็ขอขอบใจ เจ้าของเครื่องกระจายเสียง แล้วก็นักดนตรีแม่ครัว พ่อครัวและคนงานกรรมการที่ช่วยงานนี้ให้สำเร็จ ทุกทุกท่านด้วย ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติ สาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิญชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา ติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวันตรายโยสุขี ทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังกาเลตถ นติสปัญญาวทันโยเวตมัจฉรา
กาเล
เต นะทินังอริเยสุชุโพเตสุ
อิสุวิปัสสัน
นมนาตาสวิปุลาโหติทักขินาเยตาทะอนุโม ทันติวายาวัจจังกโรติวันเตนะทักขินา
โอ
นาเตปิบุญญาสภกิโนตัสมา
เท
นาปฏิวัตินจิตโตยาตปะ
นา
มหาพลังปุญญานิปรโลกัสมิง
ปฏิ
ทาโหติปานินันเตภวตุสัพพมัง
พลัง
ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสที
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
ภา
เวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต เอา ลาพระน้อยยมเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เดี๋ยว ใครโยมเด็กวัดเอากองใบชาออกมา